สวัสดีครับวันนี้พบกับผม SarA9 เช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำตัวละครน่าเล่นนะครับในแต่ละตำแหน่งนะในซีซั่นที่ สามสิบเอ็ด นะครับผมตำแหน่งละ สาม ตัวละครนะครับผมอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของช่อง SarA9 เท่านั้นนะครับผมแล้วก็ยังมีตัวละครที่เล่นได้อีกค่อนข้างที่จะเยอะนะแต่ก็ไม่ได้ยกมาทั้งหมดนะครับผมและก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมแต่เดี๋ยวก่อนผมมีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมเติมเกม Mobile Legends ราคาถูก คุ้มๆ เติมปุ๊บเข้าปั๊บ เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกเติมมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกคุ้มๆ บริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น แต่ก่อนที่จะไปเริ่มกันนะครับผมอันนี้ผมก็จะมาบอกก่อนนะครับว่ามีตำแหน่งอะไรบ้างนะครับผมก็เริ่มจากตำแหน่งแรกนะครับก็จะเป็น roam นะครับผมแล้วก็เลนทอง แล้วก็เลน เอ็กซ์ พี นะครับผมแล้วก็เลนกลางและตำแหน่งสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือตำแหน่งของป่านั่นเองนะครับผมและเรามาเริ่มกันที่ตำแหน่งแรกเลยนะครับผมนั่นก็คือตำแหน่งของโรมมิ่งนั่นเองนะครับผมและตัวที่หนึ่งนะครับในตำแหน่งของโรมมิ่งนั่นก็คือมาทิวด้านั่นเองนะครับผม
沈みゆく夕日の中で希望の羽が羽ばたく。
ที่ผมแนะนำมาทิวด้านะผมว่าเป็นโรมมิ่งนะครับที่ค่อนข้างที่จะครบเครื่องครับทั้งในเรื่องการเข้า fight skill หนึ่งก็สามารถไปเช็คพุ่มได้นะครับผม skill สองก็เพิ่มเกราะแล้วก็ให้เพื่อนหนีได้จากสถานการณ์ต่างๆนะเช่นแบบเพื่อนไม่มี skill หนีอย่างนี้ก็สามารถที่จะใช้ skill สองลากเพื่อนออกมาได้และให้เพื่อนกดตามมาได้นั่นเองนะครับผมส่วน ulti ก็ยังมี ซี ซี นะครับที่ทำให้ศัตรู knock up ได้นั่นเองนะครับผมก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างป่วนนะครับแล้วก็มี damage ที่รุนแรงนะก็ต้องบอกว่าเป็นโรมมิ่งที่ค่อนข้างที่จะเก่งนะครับผมรอบด้านเลยทีเดียวนะครับผม และตัวที่สองในตำแหน่งของโรมมิ่งนะครับนั่นก็คือไมโนทอร์
や我が一族の復興を果たす。
ไมโนทอร์นะครับเป็นโรมมิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับที่สามารถเปิดจังหวะให้เพื่อนได้ดีนะครับสามารถโซนได้ฮิวเลือดให้เพื่อนได้นะครับผมทำให้เพื่อนเนี่ยไม่จำเป็นต้องกลับบ้านเลยนะครับบางทีนะและก็ที่สำคัญนะครับผมก็เป็น ultimate ของพี่แกนะครับที่สามารถเปิดจังหวะให้เพื่อนเข้า fight ได้อย่างง่ายดายครับแล้วก็สร้างจังหวะดีๆได้มากมายนะครับผมสำหรับไมโนทอร์นะครับผมแถมยังเอามายืนค้ำ fight ตัวถึกและซีซีของไมโนทอร์นะครับก็ค่อนข้างจะแน่นด้วยนะครับผม และตัวสุดท้ายนะครับในตำแหน่งของโรมมิ่งนั่นก็คือไทเกียวนั่นเองนะครับผม ไทเกียวนะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นโรมมิ่งอีกตัวหนึ่งนะที่แบบว่าเซตแล้วก็เปิด fight เนี่ยค่อนข้างที่จะโหดมากเลยนะครับผมเพราะว่า ซี ซี ของพี่แกเนี่ยค่อนข้างแน่นมากๆเลยครับถ้าแบบใครโดนครบชุดไปนี่คือโอ้โหยืนนิ่งเลยทีเดียวนะครับผมถ้าเจอเนี่ยคือบางทีต้องเอาชาล้างมาเลยนะเพราะว่าไม่งั้นคือหนีจากพี่แกยากจริงๆนะครับสำหรับไทเกียวนะแถมไทเกียวนะครับยังถึกอีกด้วยนะครับผมก็เอามายืนค้ำ fight ได้นะครับแล้วก็เอามาโซนได้ดีเลยนะสำหรับไทเกียวนะครับผม และตำแหน่งต่อไปนะครับผมนั่นก็คือเลนทองนั่นเองนะครับผมและตัวที่หนึ่งนะครับของเลนทองนั่นก็คือคารีนั่นเองนะครับผม
ずっとこの時を待っていたんだ。
คารีนะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นตัวละครนักยิงอีกตัวหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างที่จะโหดมากนะครับในซีซั่นนี้นะครับเนื่องจากพี่แกนะครับออก item เป็นกึ่งแท้งนะหรือว่า fighter นั่นเองนะครับผมก็คือมีออก damage ด้วยออกเกราะแซมด้วยนะครับผมทำให้ตัวละครตัวนี้นะค่อนข้างที่จะถึกนะครับผมแล้วก็ damage แรงด้วยนะครับผมก็มี movement ค่อนข้างเยอะนะครับทำให้ assassin เนี่ยไม่อยากจะเข้ามาล้วงพี่แกเลยนะครับสำหรับคารีนะ และตัวที่สองของเลนทองนะครับนั่นก็คือโบรดี้นั่นเองนะครับผม
感じられるということは生きている証だ。
โบรดี้นะครับก็เป็นนักยิงนะครับที่ damage เนี่ยค่อนข้างที่จะเวอร์มากเลยนะผมถ้าใครเล่นเป็นๆเนี่ยคือยิงเก็บ stack เนี่ยสองสาม stack เนี่ยกด ulti นี่คือกลับบ่อได้เลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็มี skill สองนะครับที่สามารถเอาตัวรอดได้นะครับผมก็เวลาแบบว่ามีใครเข้ามาก็กด skill สองนะครับเกาะหัวแล้วก็ออกมานะแถมที่สำคัญนะครับตัวละครโบรดี้สามารถเดินยิงได้นั่นเองนะครับคือกดยิงแล้วก็เดินได้นะถึงมันจะไม่ได้เดินไวนะครับแต่มันก็ยังมีประโยชน์นะทำให้เราสามารถเข้าไปแหลมได้นิดนึงนะครับแล้วยิงแล้วก็ถอยออกมาจากป้อมนะผมแล้วก็กด ulti นะก็บอกว่าเป็น carry ตัวนึงที่ damage แบบสุดจัดนะครับสำหรับโบรดี้นะครับผม
何も持っていないわけじゃねえ。
และตัวสุดท้ายนะครับในเลนทองนะนั่นก็คือครอสนั่นเองนะครับผม
行くぞドド、暴れてやろうぜ。
คอนะครับเป็นนักยิงที่ค่อนข้างที่จะเอาตัวรอดได้ดีนะครับเพราะว่าเนื่องจาก skill สองพี่แกนะครับที่สามารถ blink ไป blink มาได้นะครับหรือว่า warp ไป warp กลับนั่นเองนะครับผมทำให้ตัวละครตัวนี้นะครับสามารถที่จะเข้า fight ได้ง่ายนะครับเติม fight ได้นะครับแล้วก็สามารถหนีออกจาก fight ได้ด้วยนะครับผมสามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับ skill สองแล้วแต่สถานการณ์เลยนะครับส่วน skill หนึ่งนะครับผมก็มีประโยชน์เช่นกันครับเก็บ stack ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็สามารถทำให้คนอื่น slow ได้ด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับผมนั่นก็คือ skill ultimate ของคอสนั่นเองนะครับผม skill ultimate ของคอสนะครับก็จะทำความเสียหายใส่ศัตรูนะครับสูงสุดสองตัวนั่นเองนะครับผมก็บอกไว้เลยนะว่าถ้าไปลำกลางวงดีๆเนี่ยมีตุยแน่นอนนะครับผมสำหรับคอสนะ และตำแหน่งต่อมานะครับผมนั่นก็คือตำแหน่ง อี เอ็กซ์ พี Lane นั่นเองนะครับผมและตัวแรกนะครับของเลน อี เอ็กซ์ พี นะนั่นก็คือลาปูลาปูนั่นเองนะครับผม
そんなにこの地が欲しいなら、ここに葬ってくれる。
ลาปูลาปูนะครับก็เป็น อี เอ็กซ์ พี Lane นะครับที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยกลัว ซี ซี นะเนื่องจากพี่แกนะครับมี ulti ที่ล้าง ซี ซี ได้นะครับผมถ้าเจอพวกตัวละครจำพวกแบบ mage ซี ซี แว็กซาน่าอย่างเงี้ยพี่แกโดดใส่ได้เลยนะครับผมทำให้เปิด fight ง่ายแถมยังมีดูดเลือดด้วยนะครับผมถ้าใครไม่ออกตัดเลือดมาเรียบร้อยแน่นอนครับโดนพี่แกดูดเลือดยับยับครับแถมยังมี stun อีกต่างหากนะครับผมจากแล้วก็มี skill สองนะครับที่ทำให้โดน damage เบาลงนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับลาปูลาปูนะ
最大の援軍だ。
และตัวที่สองของเลน อี เอ็กซ์ พี นะครับผมนั่นก็คือ Ruby นั่นเอง รูบี้นะครับก็เป็น อี เอ็กซ์ พี เลนอีกตัวหนึ่งนะครับที่ดูดเลือดเนี่ยแรงมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือพี่แกนี่คือ ซี ซี แน่นมากนะครับผมใครที่เอาชาล้างมานี่คือโดนพี่แกแน่นอนครับพอพี่แกใช้ ซี ซี นะครับเราก็กดล้างไปนะแล้วพี่แกก็พร้อมที่จะ ซี ซี เราอีกรอบนะครับผมทั้งที่ล้างเรายัง cooldown อยู่เลยนะครับผมสำหรับรูบี้นะสามารถโซนนะครับก็บอกเลยว่าถ้ายืนโซนเนี่ยศัตรูคือไม่อยากจะเข้าเลยนะครับเพราะว่ามี skill ซี ซี แบบแน่นจัดๆนะครับเข้ามานี่คือเราตายเองได้เลยนะครับผมตัวไหนที่ต้องการความพิ้วนี่คือเจอรูบี้นี่หยุดหมดนะครับผมปั่นป่วนมากๆนะครับสำหรับรูบี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรูบี้นะ และตัวสุดท้ายของเลน อี เอ็กซ์ พี ก็คืออวีจงนั่นเองนะครับผม
優しさは命取りだ。
อวีจงนะครับก็ต้องบอกว่าเป็น อี เอ็กซ์ พี เลนอีกตัวหนึ่งนะครับที่เติมไฟเนี่ยคือไวมากนะครับเพราะว่าพี่แกมี ultimate นะครับที่แปลงร่างเป็นมังกรนะบินเติมไฟได้เลยนะครับผมก็คือแบบไวจัดนะครับแถม damage ก็แรงนะครับมี ซี ซี ครับคอยปั่นป่วนศัตรูใน fight ได้อีกนะครับก็จะมีประโยชน์มากนะครับใน fight สำคัญสำคัญนะหรือว่า fight ใหญ่ๆนั่นเองนะครับผมแล้วก็อวีจงนะครับตอนที่แปลงร่างเป็นมังกรนะครับก็จะมีการบินชนนะครับศัตรูนะถ้าแบบทำให้อาจจะทำให้ศัตรูชะงักนะครับก็จะเป็นการปั่นป่วนศัตรูได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือตอนเป็นร่างมังกรนะครับพี่แกกัน ซี ซี ได้ด้วยนะครับผมและพอลงมาจากมังกรนะครับหรือว่าลงจาก ultimate นะ skill อวีจงนะครับก็จะทำการเพิ่มระยะนะครับทำให้กว้างขึ้นนะครับแล้วก็ใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับทำให้เวลาเราเข้า fight เนี่ยมันจะทำให้เราใช้ skill ได้โดนได้หลายคนมากขึ้นนะครับผมทำให้ตัวละครตัวนี้กระจาย damage ได้ค่อนข้างดีนะครับผมสำหรับอวีจงนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอวีจงครับผม ตำแหน่งต่อไปนะครับผมนั่นก็คือตำแหน่งเลนกลางนั่นเองนะครับและตัวละครตัวแรกนะครับในตำแหน่งเลนกลางนะครับนั่นก็คือออโรรานั่นเองนะครับผม
ように儚く、そびえ立つ氷河のように永遠。
ตัวออร่านะครับท่านผู้ชมก็รู้กันอยู่แล้วนะครับผมว่าตัวพี่แกนี่คือค่อนข้างที่จะเก่งมากเลยนะครับตอนนี้คือใน rank นี่คือแบนแทบทุกตานะครับผมแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าหลุดเนี่ยเป็นตัวละครที่น่าเล่นอีกตัวหนึ่งเลยนะครับสำหรับออร่านะมี passive ที่สามารถปกป้องตัวเองได้นะครับผมเวลาจะตายเราก็ไม่ตายนะทำให้ศัตรูเนี่ยล้วงเราเนี่ยก็ยากขึ้นนะครับผมจะล้วงเรานี่ต้องคิดให้ดีๆนะครับเพราะว่ามี ซี ซี ด้วยนะครับและแถมเป็น damage เวทแล้วก็แรงด้วยนะครับผมถ้าจังหวะแช่ดีๆนี่คือโอ้โหตายสี่ตายห้าได้เลยนะครับผมสำหรับออร่านะครับผม
この氷には抗えない。永遠の冬を
ตัวที่สองนะครับในตำแหน่งเลนกลางนะครับผมก็คือแว็กซาน่า
絶望の中でも希望を持ち続ければ。
แว็กซาน่านะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างที่จะปวดมากนะครับผมก็มี ซี ซี ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมแถมยังมี ultimate นะครับที่สามารถเรียกผู้พิทักษ์ออกมานะครับผมแล้วก็สามารถไล่ศัตรูได้ถึงแม้นะครับว่าจะดูแลตัวเองค่อนข้างยากนิดนึงนะครับถ้าไม่มีเพื่อนนะแต่ก็บอกเลยว่าใน fight ใหญ่ๆนี่คือถ้าใครโดน skill แว็กซาน่าไปนี่คือเรียบร้อยแน่นอนครับคือปวดจัดๆนะสำหรับแว็กซาน่านะครับผม
もう引き返すことはできない。私がついてる。ネクロキープの
และตัวสุดท้ายในตำแหน่งเลนกลางนะครับผมนั่นก็คือนาน่านั่นเองนะครับผม
バステト族のナナだにゃん。友達になってくれるにゃん。
นาน่านะครับผมก็เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งนะที่ ซี ซี ค่อนข้างแน่นนะครับแล้วก็ damage จากบูมแมลง skill หนึ่งเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงมากเลยนะครับใครที่เดินตามนาน่านี่คือเรียบร้อยแน่นอนครับโดนพี่แก combo ชุดหนึ่งนี่คือกลับบ้านแน่นอนครับผมแถมยังมี passive นะครับที่สามารถดูแลตัวเองได้นะครับผมก็เอาง่ายคือโดนล้วงเนี่ยแล้วก็ตายยากนิดนึงนะครับผมเพราะว่ามี passive ที่คอยช่วยเหลืออยู่นะครับผมตัว ultimate นะครับผมก็มีทั้ง ซี ซี นะครับแล้วก็ damage ก็ค่อนข้างที่จะแรงด้วยนะครับผมก็บอกเลยว่านาน่าเนี่ยเป็นฮีโร่อีกตัวหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างน่าเล่นมากเลยครับในตำแหน่งของเลนกลางนะ
ナナが守ってあげるにゃ。今なら力を使いこなせるにゃ。
และตำแหน่งสุดท้ายนะครับที่เราจะมาพูดถึงกันนะครับผมนั่นก็คือตำแหน่งของ jungler นั่นเองนะครับผมหรือว่าตำแหน่งป่านั่นเองนะครับและตัวละครตัวแรกนะครับในตำแหน่งของป่านั่นก็คือมาทิสนั่นเองนะครับผม
世界、唯我独尊。
ต้องบอกนะครับว่าตัวละครมาทิสนะครับเป็นป่านะครับที่ค่อนข้างได้รับความนิยมมากนะครับผมเพราะว่าตัวละครพี่แกเนี่ยมี skill ที่สามารถล้าง ซี ซี ได้นั่นเองนะครับนั่นก็คือ skill สองนะก็คือเวลาเข้า fight หรือออก fight เนี่ยทำให้ตัวนี้ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยกลัว ซี ซี นะครับผมแล้วก็มี damage ที่รุนแรงนะครับแล้วก็ยังมี skill หนึ่งนะครับที่สามารถขัดจังหวะได้ด้วยแถมยังเป็น damage ได้ด้วยนะครับแล้วก็ ultimate นะครับที่ค่อนข้างที่จะโหดมากๆนะครับนั่นก็คือการ Q แบบล้านั่นเองนะครับผมก็ถ้าใช้ skill ในจังหวะที่เหมาะนะครับคือเลือดเหลือนิดเดียวนะและใช้นะครับมันก็สามารถทำให้เราสามารถใช้ ulti ได้อีกทีนึงนะครับแล้วก็วิ่งไล่นะด้วยความเร็วสูงนะครับผมทำให้ตัวละครตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะเหมาะมากนะครับในการเอาไล่คิวคนนั่นเองนะครับผมและตัวละครที่สองนะครับในตำแหน่งของป่านะครับนั่นก็คือโนแลน
私は虚空の果てを見つめて。
โนแลนนะครับก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งนะครับที่โดนแบนเนี่ยแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมแต่ถ้าหลุดแบนมานี่คือบอกเลยว่าปั่นป่วนมากนะครับเนื่องจาก skill movement ของพี่แกเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับคือ dash ไป dash มานี่คือแบบ ทั่ว map เลยนะครับแถมเข้า fight ออก fight นี่ค่อนข้างไวมากนะครับแถม damage พี่แกนี่คือแรงจัดๆนะครับสำหรับโนแลนนะก็เป็นป่าตัวหนึ่งนะครับที่ทำเกมค่อนข้างไวนะและ damage แรงมากเลยนะครับผมล้วงตัวหลังได้สบายๆนะสำหรับโนแลนนะครับ และตัวสุดท้ายนะครับผมในตำแหน่งของป่านั่นก็คือแฟนนีนั่นเองนะครับผม
私にご命令を。
ท่านผู้ชมก็อาจจะถามนะครับว่าทำไมถึงแนะนำเป็นแฟนนีนะครับผมอันนี้คือผมเข้าใจนะครับว่าแฟนนีเป็นตัวละครที่ต้องมีเพื่อนมาคอยกัน buff ด้วยนะครับผมแต่ถ้ามีเพื่อนเล่นกับเพื่อนแล้วคอยกัน buff ได้ด้วยนะครับผมก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ damage เนี่ยค่อนข้างที่จะแรงมากเลยนะครับผมต่อให้แบบเราไม่ต้องบินให้มันช่ำมากหรือเก่งมากนะผมแค่ดึงสลิงสองเส้นแล้วก็กด ulti เป็นนะครับผมแค่นี้ก็แรงมากๆแล้วนะครับผมแล้วก็สามารถล้วงแนวหลังได้อย่างง่ายดายนะครับผม damage คือแบบ full จัดนะครับแต่ที่สำคัญก็คือเป็นตัวละครที่เข้า fight ออก fight ค่อนข้างไวนะครับผมถ้าใครเล่นแบบช่ำๆนี่คือเรียบร้อยแน่นอนครับผมขนาดไม่ช่ำเนี่ยยังตายได้เลยนะครับสำหรับแท้งนะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครแฟนนีนะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการแนะนำตัวละครน่าเล่นนะครับในซีซั่นที่ สามสิบเอ็ด นะครับผมในฉบับของช่อง SarA9 นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.